ทุกวันนี้เจอแต่คนเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะ ส้มเองก็เป็นหนึ่งในนั้น บ่นปวดคอบ่าไหล่ที่สำคัญคือปวดหลังเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ แต่ละคนก็จะเลือกวิธีการรักษาที่แตกต่างกันออกไป บางคนเนี่ยไปนวด บางคนเลือกการฝังเข็ม หรือว่าหายาคลายกล้ามเนื้อมาทาน แต่วันนี้ส้มจะพามารู้จักกับอีกหนึ่งวิธีดีๆ นั่นคือการทำกายภาพบำบัด เราไปคุยกับนักกายภาพบำบัดกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ส้มมีข้อสงสัยจะมาฝากท่านผู้ชมค่ะว่าสาเหตุการเกิดออฟฟิศซินโดรมของวัยทำงานส่วนใหญ่จริงๆเนี่ยเกิดจากอะไรคะ
ต้องบอกเลยว่าออฟฟิศซินโดรมนะคะ เป็นกลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อและเยื่อผังผืดนะคะ รวมถึงอาการบาดเจ็บของเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบนะคะ ซึ่งบางท่านอาจจะมีอาการชาร่วมด้วยเนาะ ซึ่งอันเนี้ยจะพบมากในกลุ่มวัยทำงานที่ทำงานในออฟฟิศหรือผู้ที่ใช้คอมโน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์ โดยตัวสาเหตุออฟฟิศซินโดรมนะคะ เกิดจากการทำงานโดยใช้กล้ามเนื้อซ้ำๆเป็นเวลานาน นั่งในท่าเดิมๆ ท่าทางที่อยู่ในท่าเดิมๆ ไม่ได้เปลี่ยนท่า เช่นการนั่งไขว่ห้าง การนั่งหลังคอมเป็นต้นเนาะ ซึ่งอันเนี้ยจะทำให้กล้ามเนื้อทำงานซ้ำๆ จนเกิดอาการเกร็ง กล้ามเนื้อเหล่านี้จะยืดค้างเป็นเวลานานจนเกิดอาการบาดเจ็บได้ค่ะ
อย่างส้มเนี่ยส้มเนี่ยชอบนั่งไขว่ห้าง เวลาเรานั่งนานๆเนี่ยเรารู้สึกปวดหลัง อันนี้มันเกี่ยวกันไหมคะ
เกี่ยวค่ะ เพราะว่าการที่เรานั่งไขว่ห้างทำให้กล้ามเนื้อเราอะค่ะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งรับน้ำหนักไม่เท่ากัน ฝั่งที่ลงน้ำหนักเยอะค่ะ ก็จะทำงานหนักจนทำให้เกิดอาการหดเกร็งได้ค่ะ แล้วก็จะมีอาการปวดตามมา
แล้วมีอาการบ่งบอกไหมคะว่าสมมุติว่าเราเนี่ยเหมือนกำลังจะเป็นออฟฟิศซินโดรมโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ
อาการบ่งบอกส่วนมากก็จะมีอาการปวดกล้ามเนื้อ บางคนปวดมากเป็นๆหายๆจนมีอาการร้าวไปยังบริเวณใกล้เคียงบริเวณต่างๆค่ะ หรือบางท่านก็อาจจะมีอาการชาร่วมด้วย ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นตัวบ่งบอกว่าเราอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วนะ
การทำกายภาพบำบัดเนี่ยค่ะจะช่วยรักษาอาการออฟฟิศซินโดรมได้ยังไงคะ
การกายภาพบำบัดนะคะ จะใช้การตรวจประเมินวินิจฉัยนะคะ เพื่อหาสาเหตุของโรคและปัญหาที่แท้จริง ซึ่งพอเราได้สาเหตุของโรคและปัญหาแล้วอะค่ะ เราก็จะออกแบบโปรแกรมการรักษา ซึ่งโปรแกรมกายภาพก็จะมีทั้งหัตถการทางกายภาพร่วมกับเครื่องมือกายภาพบำบัดนะคะ ร่วมกับการออกกำลังกายเพื่อช่วยในการรักษาได้ค่ะ
เครื่องมือแล้วก็วิธีการทำกายภาพบำบัดในในการรักษาออฟฟิศซินโดรมเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
เครื่องมือในการรักษาออฟฟิศซินโดรมนะคะ ก็คือเราอ่ะจะเลือกเครื่องมือตามอาการคนไข้เป็นหลักเลย ว่าคนไข้คนนี้มีอาการแบบไหนเหมาะกับเครื่องมืออะไรเนาะ ตัวเครื่องมือก็จะมีเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ แล้วก็มีเครื่องกระตุ้นไฟฟ้า shock wave ตัวประคบร้อนและเครื่องมือที่สำคัญเลย ก็คือการออกกำลังกายเนาะ ซึ่งตัวออกกำลังกายเนี้ยคนไข้สามารถกลับไปทำได้เองเพื่อป้องกันอาการเกิดออฟฟิศซินโดรมได้เลยค่ะ
ออกกำลังกายที่ทำได้เองนี่หมายถึงทำยังไงคะสมมติว่าถ้าเรานั่งทำงานอยู่บนเก้าอี้อย่างเงี้ยแล้วเราแบบปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยไหมคะ
ทำได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ ถ้าเราเริ่มมีอาการปวดเราสามารถยืดกล้ามเนื้อได้ตอนนั้นเลย เราไม่ต้องรอเวลาว่ากลับไปแล้วค่อยทำ เราสามารถยืดได้ตลอดเวลาเลย
การรักษาด้วยกายภาพบำบัดเนี่ยต้องใช้เวลารักษานานไหมคะกว่าอาการจะดีขึ้น
ต้องบอกก่อนว่าระยะเวลาการรักษาค่ะจะขึ้นอยู่กับอาการคนไข้เป็นหลัก ถ้าคนไข้มีอาการมากก็จะใช้ระยะเวลาที่มากขึ้น โดยการรักษาค่ะเราจะนัดประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ในครั้งแรก เพื่อเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้น แต่เมื่ออาการดีขึ้นแล้วล่ะ เราจะค่อยๆลดระยะเวลาลงค่ะ
ก่อนที่เราจะมากายภาพบำบัดเนี่ยค่ะเราควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ไม่ได้เตรียมตัวอะไรคือมาแต่ตัวแล้วก็คือความความพร้อมเนาะ เพราะว่าเราอ่ะจะมีการตรวจร่างกายอยู่แล้ว เพื่อ check up ว่าคนไข้อ่ะมีอาการอะไร มีสาเหตุอะไรอะค่ะ แล้วเราถึงจะวินิจฉัยโรคและทำการรักษา
การดูแลตัวเองหลังจากกายภาพบำบัดล่ะคะ
หลังจากการกายภาพบำบัดนะคะ ก็จะแนะนำให้คนไข้พยายามออกกำลังกายเนาะ ซึ่งการออกกำลังกายจะมีทั้งการยืดกล้ามเนื้อและเพิ่มความแข็งแรง การยืดกล้ามเนื้อนะคะ สามารถทำได้ทุกวันเพื่อให้กล้ามเนื้อที่ตึงตัวเวลาที่เรานั่งนานๆ ใช้คอมนานๆค่ะ เกิดการคลายตัวขึ้นเนาะ และการเพิ่มความแข็งแรงก็จะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เพื่อลดอาการการบาดเจ็บ เมื่อกล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วอ่ะ การกลับมาเกิดการบาดเจ็บอ่ะจะเกิดได้น้อยลง
อาการออฟฟิศซินโดรมในวัยทำงานที่คิดว่าส่วนใหญ่ทุกคนก็น่าจะเป็นเนี่ยค่ะคือมันสามารถรักษาให้หายขาดเลยได้ไหมคะ
รักษาให้หายขาดได้ค่ะ เพียงต้องหาสาเหตุและปัญหาที่ถูกจุดร่วมกับผู้ป่วยอะค่ะ ต้องพยายามปรับพฤติกรรมการทำงาน พฤติกรรมท่าทางการนั่ง แล้วก็สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อตนเองในการทำงานค่ะ รวมทั้งการออกกำลังกาย ซึ่งเราจะทำร่วมกันระหว่างตัวคนไข้เองและการรักษาทางการแพทย์ค่ะ
ส้มอยากรู้ว่าอย่างที่คุณเกดบอกว่าเป็นท่านั่งที่ถูกต้องเนี่ยคือส้มว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนั่งไม่ถูกต้องแน่นอนท่านั่งที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยสำหรับคนที่ทำงานเพื่อป้องกันการเป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเราต้องนั่งยังไงอะคะ
จริงๆเราต้องนั่งหลังตรงเนาะ แล้วเวลาเราใช้โน้ตบุ๊กหรือคอมอะค่ะ พยายามให้สายตาห่างประมาณหนึ่งช่วงแขน แล้วเวลาเราใช้คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นะคะ มือตั้งฉาก เก้าสิบ องศา เก้าอี้เราจะไม่สูงเกินไป เราจะไม่ยก หรือว่าเก้าอี้ต่ำเกินไป เราก็จะทำให้เราห่อหลังห่อเนาะ ก็คือจัดให้มัน เก้าสิบ องศา ส่วนหลังนะคะ พยายามนั่งชิดเก้าอี้ หรือถ้ามีอะไรมาพิงหลังได้ ก็ให้พิงหลังได้เลย ให้หลังตรงตลอดเวลา เพื่อให้นั่งแล้วถ่ายโอนน้ำหนักเท่ากัน จะได้ไม่เกิดอาการปวดหลังตามมาค่ะ
มีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหมคะที่ควรระวังหรือว่าที่ห้ามทำกายภาพบำบัดอะค่ะ
อันนี้แล้วแต่เครื่องมือกายภาพบำบัด ถ้าคนตั้งครรภ์เนี้ย เราจะไม่ค่อยใช้ตัวเครื่องบริเวณ ท้องหรือทางมดลูกอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องตรวจว่าคนไข้มีภาวะอะไร แต่ว่าถ้าเป็นโรคประจำตัวทั่วไปค่ะ สามารถรักษาได้ แต่ว่าเราต้องมาตรวจประเมินกันก่อน
ก็คือง่ายๆว่าก่อนการทำกายภาพบำบัดเนี่ยต้องมีการประเมินผู้ป่วยก่อนว่าเหมาะกับการรักษาแบบไหนอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
การทำกายภาพบำบัดเนี่ยแตกต่างจากวิธีการรักษาอื่นๆยังไงคะ อย่างเช่นบางคนอาจจะนวดแผนไทย หรือว่าเลือกการฝังเข็ม การครอบแก้วหรือว่าเลือกใช้ยาคลายกล้ามเนื้อค่ะ
การกายภาพบำบัดนะคะ การนวดหรือการฝังเข็มล้วนเป็นศาสตร์แห่งการฟื้นฟู ซึ่งจะใช้เทคนิคที่แตกต่างกันไป โดยการกายภาพบำบัดนะคะ เป็นการรักษาที่ไม่ใช้ยาในการลดอาการปวด โดยเราจะมีการตรวจประเมินวินิจฉัยหาโรคหรืออาการที่เป็นสาเหตุของการทำให้เกิดอาการปวด และเราก็จะใช้วิธีหัตถการร่วมกับเครื่องมือกายภาพบำบัดและการออกกำลังกายในการช่วยลดอาการบาดเจ็บและฟื้นฟู ส่วนการนวดนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคการใช้มือหัตถการในการนวดคลึงเพื่อคลายกล้ามเนื้อ ซึ่งอันนี้จะอาจจะเป็นการคลายกล้ามเนื้อเบื้องต้นนะคะ ส่วนการฝังเข็มนะคะ ก็จะเป็นอีกศาสตร์ทางเรื่องหนึ่งในการลดอาการบาดเจ็บเหมือนกันนะคะ ซึ่งสองอย่างนี้สามารถทำร่วมกันได้ทั้งฝังเข็มและกายภาพนะคะ จะช่วยส่งเสริมลดอาการบาดเจ็บได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้คุณเกตช่วยแนะนำการดูแลสุขภาพของวัยทำงานที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมหน่อยค่ะ
การรักษาที่ดีนะคะ ก็คือการแก้ปัญหาให้ตรงจุดค่ะ และการรักษาที่ดีที่สุดก็คือจะอยู่ที่ตัวเราเนาะ เราต้องพยายามปรับพฤติกรรมในการทำงาน ปรับสภาพแวดล้อมโต๊ะเก้าอี้ให้เอื้อต่อสภาพโครงสร้างร่างกายนะคะ รวมถึงการออกกำลังกาย และการพักผ่อนให้เพียงพอเท่านี้นะคะ ก็สามารถรักษาและป้องกันการเกิดออฟฟิศซินโดรมได้ค่ะ
การทำกายภาพบำบัดสามารถรักษาออฟฟิศซินโดรมได้ค่ะ ด้วยการหาสาเหตุปัญหาให้ตรงจุดปรับพฤติกรรม ขยับร่างกายบ่อยๆ ร่วมกับการออกกำลังกายและปรับสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการทำงาน เพียงเท่านี้เราก็จะห่างไกลจากออฟฟิศซินโดรมด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยค่ะ